ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะช่วยกระชับร่างกันนะคะ ประสานมือไว้ด้านหน้าผลักฝ่ามือออกยืดไปด้านหน้าค่ะ ส่งขึ้นหาเพดานค่ะ แขนอยู่ข้างใบหูค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆคลายมือออกแล้ววาดแขนไปด้านหน้าค่ะ แขนขวาไปทางซ้าย แขนซ้ายล็อกแขนขวาไว้นะคะ กดหัวไหล่ห่างหูนะ แล้วหันมองไปทางขวามือค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ คลายค่ะ สลับแขนซ้ายค่ะ แขนขวาล็อกแขนซ้าย ล็อกไว้ที่ข้อศอกนะคะ ดึงยืดออกไปรู้สึก ตึง ยืดที่หัวไหล่ซ้าย กดหัวไหล่ซ้ายลงนะ ไม่ยกหัวไหล่ซ้ายขึ้นนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หันมองไปทางซ้ายนะคะ แล้วคลายออกค่ะ ประสานมือด้านหน้าหันออกไปแล้วยืดขึ้นด้านบนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดลง ทำซ้ำอีกรอบค่ะ แขนซ้ายล็อกแขนขวา คลายค่ะ สลับแขนค่ะ แขนขวาล็อกแขนซ้าย แขนซ้ายยืดให้ตึง ค้างไว้ผ่อนคลายค่ะ ยังอยู่ในซีรีส์วอร์มอยู่นะ ประสานมือด้านหน้าค่ะ ดันฝ่ามือออกแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆยืดขึ้นด้านบน หายใจออกลดมือลงวาดมือไปทางด้านหลังนะคะ เปิดอกเปิดไหล่ออกไป ประสานมือไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะ ใครจับไม่ถึงหาผ้ามาจับค่ะ ดึงข้อมือลงยืดอกเปิดไหล่ค่ะ หายใจออกเอาข้อมือมาเหน็บที่ เอวซ้าย เอาหูซ้ายไปหาไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ยืดลำคอด้านขวานะคะ จะหันหน้าให้ดูเนาะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกดึงข้อมือมาเหน็บที่เอวขวาค่ะ แล้วเอียงศีรษะไปหาหัวไหล่ขวาค่ะ ยืดลำคอทางด้านซ้ายกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ฝึกไปยิ้มไปจะได้ไม่เครียดนะจ๊ะ และคลายมือออกค่ะ วาดมือขึ้นด้านบน ประนมสูง หายใจออกลดมือลง ผ่อนคลายค่ะ อีกครั้งค่ะ ยืดแขนขึ้นให้ตึงศอกอยู่ข้างใบหูค่ะ หายใจออกลด หมุนตัวไปทางขวา ลดมือซ้ายจับหัวเข่าขวา หายใจเข้ายืดหลังยืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้าชูแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางซ้าย รู้สึกยืดที่เอวด้านขวานะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ลดมือขวาข้างสะโพกขวาค่ะ วาดแขนซ้ายขึ้น หายใจออกเอียงไปทางขวาค่ะ ตึงไว้ที่เอวซ้ายค่ะ มือขวากดไว้ไม่ให้ไหล่ใกล้หูนะ ยืดไหล่ด้วยนะ ยกแขนกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หันกลับไปทางซ้ายค่ะ ลดมือขวาไว้ที่หัวหัวเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ หายใจเข้าชูมือซ้ายขึ้น หายใจออกเอียงไปทางขวา แขนด้านบนถ้าไหวยืดให้ตึงนะคะ ไม่ไหวก็งอไว้ได้ค่ะ ลดมือซ้ายลงวางที่พื้นด้านหลังสะโพกซ้ายค่ะ ชูมือขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอียงไปทางซ้ายค่ะ ไม่คว่ำลำตัวนะ เปิดลำตัวขึ้นนะ กลับมาตรงกลางค่ะ ชูมือขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือลงค่ะ ผ่อนคลายค่ะ นั่งอยู่ในท่าวัชราสนะ นั่งทับส้นเท้าสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดข้อมือกันสักครู่นะคะ เอามือวางไว้ด้านหน้าค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวค่ะ นิ้วมือชี้เข้าหาเข่านะคะ ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ เข่าอยู่ตรงกับสะโพก เข้า หายใจออก ค่อยๆถอยสะโพกไปด้านหลังค่ะ รู้สึกยืดด้านหน้าข้อมือนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกถอยสะโพกไป ลงเท่าที่ไหวนะ หายใจเข้า เปลี่ยนข้างค่ะ เราพลิกวางฝ่ามือ ลงที่พื้นค่ะ แล้วนิ้วชี้เข้าหาลำตัวเหมือนเดิมนะ หายใจเข้า หายใจออกยกลำตัวขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้สักครู่ค่ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ยืดข้อมือกันเนาะ ค่อยๆคลายนะคะ กลับมานั่งค่ะ หมุนข้อมือ ยังไม่ได้เริ่มเลยนะ ยังอยู่ซีรีส์วอร์มอยู่นะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่กับจอยก่อนเนาะ ปัดข้อมือเบาๆสำหรับมือใหม่แค่วอร์มนี่ก็ลิ้นห้อยแล้วนะ แต่ใครฝึกกันใจนานมาต่อกันละ ไปที่ท่าออโฟนะคะ วางหน้าแข้งขนานกันไว้ลอดหลังเท้าค่ะ หลังไม่แอ่นนะคะ กางนิ้วมือให้กว้าง กระจายน้ำหนักให้ทั่วทั้งฝ่ามือค่ะ เราจะทำแคทคาวห้ารอบค่ะ หายใจเข้ายกก้นขึ้น เชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ยืดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ยืดอกเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลัง ตามองที่สะดือ เก็บคางชิดอก หายใจเข้า ท่าแมวค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือ หายใจเข้า เชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ กลับมาตรงกลางค่ะกดมือซ้ายให้แน่นแล้วเปิดแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะหายใจเข้า หายใจออกสไลด์แขนไปใต้แขนซ้ายค่ะ วาง หน้าผากขวาลงที่พื้นค่ะ ใครไหวชูมือซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเปิดแขนซ้ายไปเยอะๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆระหว่างค้างท่าห้ามกั้นหายใจนะ ลดมือซ้ายกลับมาที่เดิมค่ะเรายกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกลดมือขวาลงเปลี่ยนข้างค่ะถ่ายน้ำหนักไปที่มือขวาชูมือซ้ายขึ้นเปิดไหล่ซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกสอดมือซ้ายไปใต้แขนขวาสไลด์ใต้แขนขวาแล้ววาง ขมับลงที่พื้นค่ะ ใครไหวชูมือขวาขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเปิดมือขวาไปด้านหลังเท่าที่ไหวนะ ลดกลับลงมาค่ะ กลับมาที่ท่าโต๊ะค่ะ จิกนิ้วเท้าขึ้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกเข่ายกสะโพกขึ้น มือผลักพื้นยืดหลังออก แล้วส่งสะโพกขึ้นหาเพดานกดส้นเท้าลงที่พื้นกดหัวไหล่ห่างหู ย่ำเท้าอยู่กับที่สักครู่ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ท่านี้ ช่วยให้หน้าเด็กด้วยนะ เลือดมาเลี้ยงที่สมองทำให้ หน้าเราเด็กลงนะคะ แล้วใครไหวค่อยๆกดส้นเท้าทั้งสองข้างลงติดพื้น กดหัวไหล่ห่างหู หัวเท้าเข้ามาใกล้กัน หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้นหาเพดานนิ้วโป้งชี้ลงที่พื้นน้ำหนักสองข้างเท่ากัน หายใจออกโล้ไปทางด้านหน้า แล้วก้าวขาขวาไปวาง ลาบหลังเท้าซ้ายลงค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น ใครไหวยกแขนขึ้นอาเพดาใครไม่ไหววางที่หน้าขาค่ะ หายใจออกกดสะโพกลงต่ำๆ ดันสะโพกขวาไปด้านหลัง สะโพกขวาผลักมาด้านหน้าค่ะ ให้น้ำหนักอยู่ที่หลังเท้านะคะ กับส้นเท้าด้านหน้านะ ลดมือลงวางข้างเท้า หายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพกไปด้านหลังแล้วยืดขาขวา ยืดขาขวาให้ตึงนะคะ ถ้าใครงออยู่เนาะ ให้ยกตัวสูงขึ้นนะคะ เอาบล็อกมาลองมือให้ตัวสูงขึ้นแบบนี้เนาะ เราจะยืดขาได้มากขึ้นนะ ถ้าใครไม่มีอะไรรองมือก็ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วย ยืดหลังไว้ค่ะ ดันสะโพกขวาไปด้านหลังค่ะ ใครไหวเฟล็กเท้าขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวลง หายใจเข้ายืด หายใจออกลง หายใจเข้ายืด หายใจออกพับตัวลงเท่าที่ไหวนะคะ ใครตึงมากไม่ต้องพับนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกตะแคงเท้าขวาวางลงค่ะ เอามือซ้ายข้ามเท้าขวามาด้านขวาค่ะ ไปเท่าที่ได้นะ เราจะรู้สึกยืดเส้นข้างขาขวานะ กล้ามเนื้อสะโพกได้ทำงานเนาะ ช่วยเรื่องปวดสะโพก ปวดสลักเพชรได้นะคะท่านี้นะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ถ้าใครไหววางศอกลงก็ได้นะคะ ใครไหวไปก่อนได้ไปค่ะ แต่ยังไม่ไหวเนาะ แล้วกลับมาด้านหน้าค่ะ เราจะขยับเท้าไปหลังข้อมือซ้ายค่ะ สไลด์ขาซ้ายไปด้านหลัง ตั้งจมูกเท้าซ้ายไว้ก่อนเนาะ ให้สะโพกขนานกันกับพื้น สะโพกขวาลอยไม่เป็นไรนะคะ เอาผ้าห่มมาหนุนไว้ที่ขาที่ลอยก็ได้นะคะ สะโพกขนานกันนะคะ สะโพกต้อง hip square นะคะ ยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ใครไปต่อได้วางข้อศอกลงค่ะ ใครมั่นใจว่าสะโพกซ้าย คว่ำลงดีแล้ว ลาบหลังเท้าได้ค่ะใครไม่มั่นใจก็ตั้งเท้าไว้นะคะ เลือก option ที่ตัวเองไหวนะ ใครไปต่อได้ค่อยๆขยับตัวไปลึกขึ้น วางหน้าผากได้วางวางหน้าอกที่หน้าขาได้วางนะคะ ไม่ไหวเอาตั้งขาเออตั้งศอกขึ้นไว้ก่อนได้นะ แล้วเดินมือกลับมาค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย เราจะยืดหน้าขาซ้ายกันนิดนึงงอเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะ จะรู้สึกยืดตึงที่หน้าขาซ้ายนะ ยกขึ้นยกลงหลายๆครั้ง แล้วยกขาขึ้น แล้วเอื้อมมือ ซ้ายไปจับ แล้วกดเข้าหาสะโพกค่ะ คนที่ไม่เคยยืดเลยจะตึงมากๆเลยนะทำเท่าที่ไหวนะไม่ต้องฝืนนะคะ หายใจเข้า ยกขึ้นหายใจออกยกเข้ามาไปดึงเข้ามา หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดเข้ามาใช้เวลาในการยืดนะ ไหวยกตัวขึ้นมาเอามือดันที่หัวเข่า ทำหลายๆครั้งแล้วพอยืดหยุ่นดีนะคะ ค้างไว้ได้ค่ะ ใครไม่ไหวไม่ต้องค้างนะใครไหวค้างไว้ได้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ไปไหวเราจะหันตัวไปทางด้านหน้าเสื่อแล้วเราเอาศอกชิดไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆคลายค่ะ เอามือกลับมาด้านหน้าค่ะ สิบนิ้วเท้าไว้ค่ะ ลอยเข่าซ้าย ลอยเข่าขวาแล้วดึงเข่าขวาคู่ เท้าซ้ายสู่ท่า downward facing dog ค่ะ กดสะโพกไปยกสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่ห่างหูขยับเท้าใกล้กันค่ะแล้วยกขาซ้ายขึ้น นิ้วโป้งเท้าซ้ายหันลงหาพื้นนะ ก้าวไปตรงกลางระหว่างมือ วางหลังเท้าขวาลงค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออก กดสะโพกลง แมวท้องด้วยนะ ลดมือลงวางข้างเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกถอยสะโพกไป พักหนุมานนะคะ เดินมือไปใกล้หัวไหล่ค่ะ ยกตัวขึ้นไปก่อน หายใจเข้า หายใจออกใครไหวพับตัวลง เฟกเท้าด้วยนะ หายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกพับลง เหมือนจะง่ายนะ แต่เอ่อเส้นแฮมสตริงทำงานหนักมากเลยนะท่านนี้นะ สะโพกต้อง hip square ไว้นะคะ ต้องขนานกันไว้นะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกพับตัวลง ใครไม่ไหวไม่ต้องพับก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกพับตัวลง ใครไหวเฟกเท้าไว้ด้วยนะ กระดกข้อเท้าขึ้นมันจะตึงใต้ขาซ้ายเพิ่มนะ หายใจเข้ายืดอกยืดหลังขึ้น หายใจออกตะแคงเท้าซ้ายค่ะ เอามือขวาข้ามเท้าแล้วเดินมือไปทางซ้าย รู้สึกยืดที่เส้นข้างขาซ้ายนะ สะโพกจะได้ ยืดเพิ่มนะ ยืด ยืดตรงนี้ด้วยนะคะ ใครไหว ลดศอกลง ใครไหวไปก่อนเลย เจลดไม่ไหว พอเส้นใต้ขามันจะตึงเกินไปเดี๋ยวจะอักเสบ เดินมือกลับมาค้อมเท้าให้ค่ะ เท้าขึ้น ขยับเท้ามาหลังมือขวาค่ะ สไลด์ขาขวาไปด้านหลัง คว่ำสะโพกขวาลงเนาะ ขยับนิดนึงเดี๋ยวหลุดเฟรม ใครที่ตึงสะโพกซ้ายจะลอยแบบนี้เนาะ หาผ้ามา หาหมอนหาผ้ามาลองได้นะ เราไม่ทิ้งสะโพกมาข้างซ้ายนะ ขยับมาให้ขนานกัน แล้วลากหลังเท้าลง แต่ถ้าใครสะโพกยังไม่สแควร์ตั้ง ตั้งหลังเท้าไว้ก่อนได้นะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ใครไหวลดศอกลงค่ะ ไม่ไหวไม่ต้องลดนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะ ใครไหวค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ วางหน้าอกลงที่หน้าขา วางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ ลากหลังเท้าขวาลง รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย สะโพกด้านนอกข้างซ้ายได้ยืดมากเลยนะคะข้างนี้นะ ค่อยๆเดินมือขึ้นมาค่ะ มือดันพื้นไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆงอเข่าขวาเข้ามาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครไหวเอามือซ้ายดันหน้าขาไว้ มือขวาเอื้อมไปจับปลายเท้าค่ะ ใครจับได้นะ ค่อยๆดึงเข้ามาหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข้ามา หายใจเข้าผ่อนออกไป หายใจออกดึงเข้ามา หายใจเข้า ดึงเข้ามาเท่าที่ได้นะ ไม่ต้องเอาเข้ามาลึก เอาแค่นี้ก็ได้ ให้ขยับเข้ามานิดนึงก็ได้ค่ะ ให้รู้สึกถึงการยืดเนาะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข้ามา ใครไหวเราจะค้างไว้แป๊บหนึ่งค่ะ หายใจ หันหน้าไปหัวเสื่อ หมุนหัวไหล่ศอกชี้ไปด้านหลังค่ะ ใครตึงมากไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้ได้ ใครจับไม่ถึง เอาเชือกมาคล้อง เอาผ้ามาคล้องเท้าได้นะคะ ทำตามความสามารถของร่างกายนะ ฟังเสียงร่างกายนะ hardcore เกินไปกล้ามเนื้อฉีกไม่คุ้มกันนะจ๊ะ แล้วค่อยๆปล่อยออกไปค่ะ มือวางพื้น จิกนิ้วเท้าด้านหลัง ลอยเข่าขวา ลอยเข่าซ้าย ดึงขาซ้ายคู่เท้าขวายกสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลง กดหัวไหล่ห่างหู สุดท้าย downward facing dog ยืดหลังยาวๆ ส่งสะโพกขึ้นหาเพดาน แล้วค่อยวางเข่าลงค่ะ คืบมือจะด้านหน้าสะโพกตรงกับเข่านะ เดินมือไป เราจะ ลดหน้าอกวางคางลงค่ะ ลงเท่าที่ได้นะ ได้แค่ไหนออกแค่นั้นนะ วาง คางลงที่พื้นได้วาง วางหน้าอกติดพื้นได้วางค่ะ ยืดสะบักยืดหลังกันนะคะ ค่อยเดินมือกลับเข้ามาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าซีรีส์ในวันนี้ โยคะกระชับร่างในวันนี้จะ ช่วยให้ทุกคนกระปรี้กระเป๋าเพิ่มขึ้นได้ยืดเหยียดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ